สวัสดีครับพี่ๆน้องๆ เพื่อนๆชาวสวนไผ่ทุกท่านนะครับ วันนี้พามาดูตงศรีปราจีน ปลูกได้1 ปีกับ 7 เดือนกว่าๆเกือบ8 เดือน นี่ก็ ปลูก ทำกลางความรก แซมไปกับมันสำปะหลังแต่ก่อนปลูกมันสำปะหลังเอาไว้ นี่ก็ได้ ปลูกด้วยแขนงครับ แขนงก็เนี่ยประมาณนี้ อันนี้ก็ปลูกแซมลงไป นี่ก็ประมาณนี้ พอผ่านไป อยู่ที่ลักษณะของแขนงแก่ หรือว่าสมบูรณ์แค่ไหนดินที่เราปลูก การดูแลรักษาดีแค่ไหน เขาก็จะมีผลกับการเจริญเติบโต อันนี้กรณี1 ปี 7-8 เดือนก็ได้เท่านี้ฮะ มีลำโตอยู่ลำหนึ่ง ได้ตกแต่งออกบ้างเล็กๆน้อยๆปีที่แล้วโดนน้ำท่วม ขังประมาณเกือบเดือน ก็เลยชะงักการเจริญเติบโต ออกหน่อใหญ่มาก็เน่าเขาก็เลยกลายเป็นหน่อแขนงประมาณนี้ครับ ขึ้นมาแทนหน่อที่ตายไป แต่ส่วนที่ไม่ตายก็ จะพัฒนาลำได้เร็วครับเนี่ยครับ ส่วนที่เขาหน่อไม่ฟอปีที่แล้ว ก็จะพัฒนาลำได้ เป็นลำแม่แล้วครับ อย่างนี้ ได้แรงครับ นี่ครับ ก่อข้างๆกันก็โอเคอยู่ครับ อันนี้ก็ได้ลำคู่เหมือนกัน ข้างๆกันนี้ก็ได้ลำหลักแล้วครับ ได้ลำแม่มาแล้ว ต้น ต่อไปก็ สบายแล้ว นี่คือตงศรีปราจีนครับ เป็นพันธุ์ที่ ปลูกเป็นหลักๆในสวน ผมก็ปลูกประมาณ100 กว่ากอครับใน เฉพาะพันธุ์นี้ นี่ก็เหมือนกันครับ โดนน้ำท่วมขังก็ หน่อใหญ่ตายก็เป็นหน่อแขนงขึ้นมาแทน ข้างๆกันครับ นี่ก็ ทำให้ตายก็อย่างเงี้ยดี ก็จะพัฒนาไปเรื่อย ยังมีแขนงขึ้นมา อันนี้ได้ลำหลักสอง วันนั้นเพื่อนๆมาขอซื้อก็เลยตัดไป ตัดหน่อไป เลือกหน่อที่อวบๆหน่อยขายครับ นี่ก็จะมีแขนงเล็กขึ้นมาแทน มาก่อนนี้ก็ อันนี้ ได้หลายลำหน่อยครับอันนี้ ลำใหญ่ด้วย นี่ครับ ที่เป็นหน่อเป็นเงาใหญ่ครับราก เงาใหญ่มากครับ นี่ครับประมาณเดือนกว่าๆแล้ว เขาก็ทอดยอดกันไปโน่น แข่งกัน อันนี้ก็ มี3หน่อ จาก เขาพัฒนาดำได้เร็วก็ จะออกหน่อดกได้เร็วครับ ทั้งที่เราปลูกพร้อมกัน แต่การพัฒนาของ กอก็จะต่างกัน อาจจะเป็นเพราะกิ่งพันธุ์อาจจะเป็นเพราะดิน หรืออาจจะเป็นปัจจัยหลายๆปัจจัย ทำให้เขา พัฒนากอได้ต่างกันครับ อันนี้ก็ได้ลำแล้วครับได้ลำแม่แล้ว อันนี้รอดไม่ต้องห่วงเลยครับ สบาย หน่อรุ่นต่อไปก็ สามารถ ตัดขายได้ มานี่ข้างๆกันครับ อันนี้ ผมตัดไปก่อนหน้านี้แล้ว นี่ครับอันนี้หน่อใหญ่มากครับ ตัดไปก่อนหน้านี้ ดูหน้าก็ประมาณ 3-4 นิ้วได้ ตัดไป แล้วก็ออกหน่อน้องมาครับ หน่อน้องก็ธรรมดาซะที่ไหนครับ อวบซะด้วย นี่ครับหนึ่ง ก้อนนี้ก็เยอะหน่อยครับ นี่ขึ้นมา1 2 3ครับ3หน่อนี้4หน่อนู้น ก็มา5 6ครับตรงนี้ขึ้นมา7ครับ แทรกกันดูครับ นี่ครับแทรกกันดู เยอะมากครับอ๋อนี่มีครับ8ที่กลบๆเอาไว้ไม่รู้8แล้วครับ นี่มาดูกันหน่อย ที่ยังพยายามขึ้นมีไหม อ๋อนี่มีอยู่ครับนี่มีหนอหนึ่ง9ครับ มี9หน่อแล้ว แต่ที่ตามมาก็น่าจะมีอยู่ครับ นี่ครับ นี่คือถ้าเขาตั้งหลักตำลำได้ แค่ปีกว่าๆครับเราดูแลรักษาดินดีหน่อยน้ำดีหน่อย ก็จะ พัฒนาได้เร็ว อันนี้ผมก็ มาตอนกิ่งเอาไว้ เพื่อมี เพื่อนๆพี่ๆท่านใด สนใจอยากได้กิ่งพันธุ์ผมก็ จะมีไว้บริการครับ อันนี้ก็ ตอนเอาไว้ มานอนหนึ่งครับ <laughs> มานำอุ่นหน่อใหญ่มากครับโคนใหญ่ นี่ถ้าตัดขายก็ ประมาณสักโลกว่าๆเกือบ2 โลเลย โดยประมาณครับอย่างเป็นอย่างน้อยนะ อันนี้น้องๆก็น่าจะตามมาอยู่ มาข้างๆก็ นี่ผมแต่งก็มีอยู่นอนหนึ่งครับ กำลังโผล่มา หนอนมันก็กำลังจะตามมา อันนี้ครับหน้าตะลิ่ง น้ำท่วมหน่อตาย ทำให้เขาขึ้นหน่อแขนงมาเยอะแยะเลยครับ ค่อนข้างจะเยอะด้วย อันนี้ก็มาครับ สอง น่าจะเยอะด้วยนี่ นี่ก็เป็นไผ่เลี้ยง3 ฤดู ก็ไปยึดตลิ่งเอาไว้ครับ นี่ครับตลิ่งก็พัง อันนี้ก็มาเลยครับมีหน่อเล็กๆมา เยอะครับ ถ้าคนปลูกไผ่ สายหน่อ ถ้าปลูกสายพันธุ์นี้ก็ไม่ผิดหวังครับ เป็นพันธุ์ที่ให้หน่อดก หน่อใหญ่ กอหนึ่งปีหนึ่ง ได้สัก 5 ถึง 10 หน่อนี้ก็คุ้มแล้วครับ เพราะเขาจะมีน้ำหนักเยอะ ปริมาณในการ ทำการ แปรรูปหรือว่าทำส่งของเราก็จะได้น้ำหนักดี ก็จะได้เปรียบสายพันธุ์ที่หน่อเล็กๆในปริมาณที่ ใกล้เคียงกันก็จะได้เปรียบหน่อยฮะ เพราะว่าหนึ่งและสายพันธุ์เขาจะหน่อดก นี่ครับ มา ก็จะมีหน่อมาให้ชื่นใจครับ หน่อเขาก็จะโผล่มาได้ยังไม่ได้แต่ง ทดลองดูว่าไม่แต่ง ล้ำออก เขาจะมีหน่อมาไหมก็มีครับ ค่อยๆพัฒนาขึ้นมา โอเคนะครับ ประมาณนี้ครับ โซนที่ปลูกด้วย กิ่งแขนงโซนนี้ครับ ประมาณสัก100 กว่าต้น แล้วไปอีกโซนหนึ่งที่ ปลูกด้วยเหง้า เดี๋ยววันหลังมีโอกาสค่อย ถ่ายทำให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆได้ดูกันครับ ขอบคุณครับ